ร้อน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 
อีบังอาจบังอาจบังอาจนี่นะ
พอแล้วเจ็บเว้ย
ได้ข่าวมาว่ามีคนหลายคนต่อต้านไม่ให้ลุงพีอัปโหลดคลิปที่นั่นบ้างก็บอกว่าจะเลิกติดตาม เฮ้ย ไม่เข้าใจจริงๆเลยนะถ้าเกิดเขาติดตามจริงๆต่อให้ลุงพีไปที่ไหนก็ติดตามหมดแหละใช่ฉันเองก็ยังติดตามเลยนะ
ขนาดพวกทหารพวกนี้ ยังติดตามลุงพีเลยฟังนะ ลุงพีน่ะนะ เขาย้ายที่อัปโหลดแล้วเข้าใจหรือเปล่า
เฮ้ยไม่เข้าใจแล้วปะโถเอ้ยมันต้องสมัครใหม่แล้วมันทำยากเข้าใจปะโถเอ้ยมันเอ้ยไม่เข้าใจเลยจริงๆทำไมต้องเป็น
ดูแล้วก็ช้าไม่เอาแล้วก็ตุกด้วยอ่ะ
ถ้าพวกแกรักลุงพีจริงแล้วก็เรื่องแค่นี้อะนะ แค่คลิกลิงก์ใต้ล่างมันจะไปยากอะไร หลายคนเขาไม่พอใจที่เธอย้ายไปอัปโหลดคลิปวิดีโอตรงนู้นฉันก็เข้าใจ แต่ถ้าเกิดว่ามีซีรีส์น่าติดตามอย่าง Minecraft Dimension World
Tales of Berseria ด้วย
ฉันก็จะ ลองติดตามดูนะ
ติดตามคลิปใหม่ๆก่อนได้ที่ twitch.tv ทีมแกรี่มูฟวี่ไทย